หนูเอา 60นะพอพี่พอไหมน่ะ ไข่เค็มไม่พอกันเลยสแกนจ่ายเอา
ไม่ว่าจะเป็นวันเกิดคุณใครเสียชีวิตหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ สมาคมจะเป็นผู้จัดการนะคะ เอาตัวแทนนะคะ เอาของเอาข้าวไปช่วยไปดูแล คุณจะไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวเดียวดายต่อไป เรามีสมาคมผู้สูงอายุไทยในประเทศอังกฤษนะคะนำทีมโดย
ระวังเรา เข้าไปเลยสาวอย่าขวาง ฮะ พี่หวานทำไม ไปกินข้างนอก
ขอบคุณมากค่ะ ขอเชิญค่ะคุณแม่น้องแพทขึ้นมาด้วยค่ะ เราจะ wrap it up แล้วนะคะไปค่ะ เป็นเยี่ยงไรล่ะ เพื่อนมาทั้งทีมนะคะ เหมากันไม่รู้กี่รอบนะคะ แล้ว
Hey, hey,
ดังๆหน่อยดังๆหน่อย นะสวรรค์น่ะอยากไปกันหรือเปล่า
พี่ตาไปยืนนี่ยืนนี่เดี๋ยวจะถ่ายให้
ข้างหลังไม่มีเสียงเลยนะรู้สึกว่าข้างหลังเนี่ยตัวชอบ เกิดชาติหน้าชาติไรเสียงดีๆต้องตะโกนดังๆนะคะให้มันชัดเจนไปเลย สวัสดีนะคะคุณพี่ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะวันนี้บ้านใกล้เรือนเคียงนะคะ
ทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความพ้นทุกข์ เพื่อความพ้นโศก เพื่อความพ้นโรค เพื่อความพ้นภัย จงมีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ